ไปบอกเก้าไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี รอขึ้นรถนะคะ หาพื้นที่ขึ้นรถอยู่นะคะ ตอนนี้
แล้วไปแล้วกลางบ้านแล้ว ไปกลางบ้าน
บอ เอาแห่งก่อนจังหน่อย ลักหญ้าเขากิน <laughs> หญ้าคืออ้อยแล้วนะ หญ้า โอ้มาพอหญ้าโอ้ยลมเย็นดีดีพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ฝนสิมากก็บ่มีฝนอีกแล้ว รอขึ้นรถนะคะ ให้รถจัดเตรียมสถานที่ ย่างแยกสามรอบอยู่นี่ละเฮา <laughs> พอแล้วรอบหนึ่งสองรอบหาหมองขึ้นว่าท่านใด ลบไปมาอีก ว้าวเลี้ยงอยู่นี่ละอยู่บ้านนี่ละผูกไว้ก็ไม่ใหญ่อยู่นี่ละนี่ อยู่กับยายบ่อยู่กับยายบ่นี่อยู่บ้าน
ไอ้บอกนะ
เอออยู่กับยายผงตัวเนาะ ฮะ เออ <laughs> สองรอบแบบพี่น้อง <laughs> ลบไปขึ้นคือเขา <laughs> หาสถานที่ขึ้นยังไม่ได้นะคะ ถาก้นถาก้น โอ้ยลักกินหญ้าพุ่นละ เพิ่นสิให้ได้นี่ ไปแล้ว จ้า บ่เป็นหยังดอกค่ะ
เฮ้ยมาบอกคอยบ่ได้ยากดอกมูนเป็นยัง
โอ้พี่ขุนพี่ขุนก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเราสองรอบแล้วก็จะเดินสองรอบนะคะ ออกกำลังกาย <laughs> สองรอบออกกำลังกายค่ะ เดินลบไปลบมาอยู่นี่แหละหาพื้นที่ขึ้นว่าท่านใด
เดี๋ยวไปถามพี่มึงจะไป จะไประบอเดี๋ยวถากันก่อนเด้อ
<laughs>
มาพี่สุนเงินมึง
ปาด เต็มรถอายะเลย ไปแล้ว เออไปพุละพุ่นน้ำพี่บัวไปพุละเด้อละ เออตามตามพี่บัวไปให้สิไปอยู่กับแม่ยายกับไปนั่นแว่บ้านนั่น
ที่ไหน
ไปเลย ถ้าแม่นว่าย่างปะเหนียวหอดหรอวะ สองรอบละ <laughs> ไป ไปเลยน้ำพี่บัวไปเลยเด้อนะ
ไปไปไป
แล้วจะไปอยู่กับแม่ใหญ่
อยู่กับพี่ใหญ่
ไปอยู่กับยายไปแล้วยายมีคนอยู่น้ำ
บ่ต้องไปน้องยาย
<laughs> ไปแล้วนะคะตามพี่บัวไปแล้ว เออ หากินข้างทาง หาพ่อได้กิน
แต่มันแปลกจังนะ
บ่กินอยากกินแนวอื่น
ไป
ไปเลย
เงินเงิน
เขาไปยังนั่นอันนั้น ตรงตรง พูดน่ะเห็นพี่บัวบ่ผุนย่างนะคนพี่บัวไปเลย ลมเย็นดีดีพี่น้องเอ้ยยามมื้อแลงนี่บรรยากาศดีแห้ง สาวอุ้มมาเที่ยวบ้านนะคะนี่ เที่ยวบ้านทลาด โอ้เอาไปผูกไว้สวนลุงพุ่น สวนลุงก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะพูนอยู่ฝั่งทางพุ่นค่ะ อันนี้ฝั่งหมู่บ้าน อยู่หน้าก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งพุ่นค่ะ ไปเลยตามพี่บัวไปเลย
กินอะไรเข้าได้
พูนค่ะทั้งพุ่นค่ะพุ่นฟังทั้งพุ่น เห็นบ่บ้านลุงอยู่ไกลๆพุ่น มามามา
กลับบ้านกลับบ้านเข้าไปดิอยู่นั่นได้
รถบ่ทันได้หาหม่องตั้งได้ นี่นะคะพี่บัว มีคนแอบกินหญ้าด้วยนะคะแอบขโมยหญ้า
ไม่ใช่ช้างขโมย
<laughs>
ไม่ใช่ช้างขโมยนะ มีคนขโมยให้ผม
กินอันนั้นเป็นบ่นั่นอีหยังเกาะ ต้นอีหยังเกาะมะขามเทศ อุ้มกินมะขามเทศเป็นบ่ เออ ได้คนเลี้ยงแล้ว ตัด ตัดพี่บัวไม่ได้กินดอก อุ้มกินหมดก่อน เจ้าของเพิ่นสิบ่ให้ติ
เขาจะว่าง่วงคือปากเงาจริง
เขาสิให้ให้นี่เดี๋ยวเจ้าว่าผู้ใดมากินโอ้ยกินหญ้าเขาหมดสิว่า เดี๋ยว
พี่บัว กลับบ้านกุ๊กกี้
อืมสิเมื่อบ้าน
บุญกลับบ้านกุ๊กกี้
ให้ตู้ขึ้นก้อนตีไปเอา ไปไป
ไปเร็วไป
บ่ไปเลยเป็นยังหรอก ไอ้รถจอดเรียบร้อยแล้วเราจะขึ้นก่อนนะคะ อุ้มขึ้นก่อน เดี๋ยวพี่บัวค่อยตามมานะคะพี่บัว สาวอุ้ม ขึ้นได้บ่ ขึ้นยากบ่ ย่างขึ้นชิวๆเลยติ สิเมื่อบ้านแล้วค่ะ กลับบ้านกุ๊กกิ๊กขวนนี้ล่ะกลับบ้านกุ๊กกิ๊ก สบายสบายเลยนะคะลูกสาวเดินขึ้นเลย ไปขึ้นได้ดี โอ้ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ